สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์คลิปที่นายไชยพล มีการนั่งกินข้าว ร่วมกับลูกชายคนเล็ก แล้วลูกชายพูดถึงประเด็นการย้ายโรงเรียน นายไชยพลได้สอนลูกว่า พ่อกับแม่มาอยู่ที่ตรงนี้ ที่วังเยี่ยม ลูกก็ต้องมาเรียนที่ตรงนี้ ซึ่งสถานที่เรียนก็มีอยู่ทั่วประเทศ แต่มันจะมีสถานที่เรียนที่มีคุณภาพ คุณครูก็มีทั่วประเทศ หลักวิชาการก็มีไม่เหมือนกัน และก็ได้มีเพื่อนเยอะ มันจะไม่เท่ากันก็คือสิ่งแวดล้อมที่ไม่เท่ากัน เพื่อนร่วมโรงเรียนมีกี่คน และกิจกรรมต่างๆมีเยอะไหม คุณครูก็จบหลักสูตรเดียวกัน จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลัน จึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า เป็นจิตรกรกันทางบ้าน อยู่กกอกไม่เคยมีภาพ พ่อกับลูกนั่งกินข้าว พ่อสอนลูกแบบนี้ วันๆพ่อสร้างภาพกับยูทูบเบอร์ ทำกรรมกรบ้าบ้าบอบอใส่วิกเต้นแรงเต้นกา ตอนนี้เกิดความขัดแย้งกับคอนเทนต์ ย้ายมาวังเยี่ยม เรื่องที่เรียนลูก พ่อที่เอาแต่สร้างภาพเรื่องการศึกษา ลงทะเบียนเรียนนิติศาสตร์ไว้ เอาจ่ายเงินซื้อหนังสือมาหนุนหัว หวังว่าความรู้มันจะออสโมซิสผ่านกะโหลกเข้าไปในสมองทุกๆโลบ มานั่งสอนลูกชายด้วยเสียงทุ้ม ลูกชายที่ถูกสั่งให้เข้าฉาก แล้วถามเรื่องย้ายโรงเรียนของพี่ แต่ใจจริงสนใจกินถั่วพูมากกว่า เลยเป็นภาพที่พิลึกพิลั่น ที่พ่อที่ไม่เคยสนใจจะเรียนรู้อะไรเลย นอกจากเอาแต่ใจกูมานั่งสอนลูกในเรื่องที่เป็นปรัชญาการศึกษาชั้นสูง แต่พูดไปพูดมาฟังดูเหมือนว่าที่ควรมาเรียนวังเยี่ยม เพราะที่วานรนิวาสมีโรงเรียนที่ดีกว่าเต่างอย อ้าว ทำไมไม่บอกลูกไปตรงๆว่าที่ต้องย้าย เพราะพ่อกำลังทำคอนเทนต์ แต่ท้ายสุดในอีกคลิปตอนเย็นลูกชายคนดีคนเดิม ที่เคยเปิดเผยในรถคันนี้แหละว่าพ่อเมาแล้วตีแม่ก็เปิดเผยพี่ชายตัวเองอีกว่า พี่โอมอยู่ไหนก็ได้ขอให้มีคอมใหญ่ไว้เล่นเกมเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน เรามีตาชาญ008แล้ว อย่างมือโคนันจิ๋วน้ำมน009คอยแฉความลับคนในครอบครัวอีกด้วย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เคยได้ข่าวไอ้นี่เวลาเมา มันชอบลงไม้ลงมือกับลูกเมียมันด้วยครับ เหมือนลูกไม่ได้สนใจในสิ่งที่พ่อมันพามกันเลยสนใจแต่จะกินถั่วพู ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า หุหุพวกยูทูบเบอร์แวแวนั้นที่เคยได้เข้านอกออกใน คุกคีในบ้านกับเด็กๆหลายช่องรู้ตัวตนไชย์พลว่าทำอะไรกับครอบครัวตัวเองแต่ทุกคนเห็นแก่ผลประโยชน์หุบปากนิ่งภาพลับหลังกล้องที่เคยรับรู้ไม่มีใครยอมพูด อ้างซื่อสัตย์ออกมาแล้วไม่หักหลังแต่ความซื่อสัตย์ของพวกคุณต่อไชย์พล มันเป็นการคดโกงสังคมค่ะ จริงๆพวกคุณไม่ได้ซื่อสัตย์แต่ห่วงยอดซับกลัว FC หนีหายและขาดเขาไม่กล้าที่จะพูดความจริง ทุกวันนี้เวลากินมีคนจัดสำรับประเคนนั่งเก๊กเป็นนายแต่กิริยาการกินคลิปนี้แหละตอนต้นๆที่ลูกยังไม่มานั่งก็รู้ทั้งรู้ว่าออกสื่อเนาะแต่คงเป็นนิสัยเคยชินการตักอาหารใช้ทั้งช้อนทั้งมือแล้วมือก็ไปเช็ดที่กางเกงรู้แล้วว่าลูกคนเล็กได้นิสัยการกินแล้วเช็ดมือตามเสื้อและกางเกงจากพ่อนี่เองแล้วนิสัยใช้ช้อนเขี่ยกลับไปกลับมาในถ้วยแกงนี่แหละเป็นประจำเขี่ยพริกหาชิ้นที่ชอบแม้กระทั่งจานผักดองก็เคยเห็นเขี่ยการกินแล้วเลือกเขี่ยพริกหาแต่ชิ้นที่ถูกใจ เป็นอะไรที่ไร้มารยาทและน่ารังเกียจมากมองการกินของคนอื่น เราจะอยากตามแต่มองการกินของคนนี้ก็คือเอียะ และการนั่งของลูกก็ไม่เคยสอนให้นั่งตัวตรงๆเพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไข ให้บุคลิกของลูกดีขึ้น สภาพแวดล้อมใหม่ก็ดีนะแต่ลูกๆจะทนสายตาของคนต่างถิ่นได้ไหม นั่นไง ลูกจำเลยผัวเมียคนดังย้ายโรงเรียนไม่ใช่เรื่องแต่การปรับตัวของเด็กจะยากหน่อย ก็บอกลูกๆไปค่ะว่าพ่อกับแม่กำลังจะติดคุกแล้ว เลยต้องเอาลูกๆมาฝากปู่กับย่าให้เลี้ยงให้เพราะบ้านตากับยายพังพินาศเพราะมือของพ่อกับแม่นี่แหละ ลูกๆจะได้เข้าใจนะพวย เหมือนเข้ามาอ่านทุกความเห็นแล้วแก้เกมตามเพื่อการสร้างภาพพยายามเค้นภาพของครอบครัวสุขสันต์ให้เขียนบทให้ ใครเขียนบทให้ใครกำกับการแสดงบอกเลยว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะพวยเพราะมันกวงมาตั้งนานแล้ว ครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่นจากข้างใน สร้างไปเถอะยังไงมันก็ดูปลอมอยู่ดี คือเข้ามาอ่านทุกโพสต์แล้วก็ลงคลิปโต้ทุกคลิปเหมือนกัน แบบว่าแก้จุดบอดที่แอดตูได้โพสต์เอาง่ายๆก็คือดิ้นนั่นแหละ วันหนึ่งรักวันหนึ่งร้ายตามสไตล์พวยๆ ใช่ครับเด็กๆไปอยู่วังเยี่ยมได้ถูกกดดันแน่ๆนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน ต้องนึกถึงจิตใจของลูกเป็นหลักเพราะเรามีคดีติดตัว ไม่ใช่ย้ายโรงเรียนของลูกแบบคนปกติทั่วไป